สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปพัทยา สองวันหนึ่งคืน ไปดูกันว่า คุณจะไปไหนบ้าง
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่มุมอร่อย
ที่ร้านมุมอร่อย เดี๋ยวไปดูกับข้าวมุมอร่อยกัน
ข้างทะเล
ไหนทะเลด้วย โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ วันนี้เราพักที่ พัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทค่ะ เป็นโรงแรมที่มีสวนน้ำนะคะ แล้วก็มีสวนสนุกอยู่ข้างใน เดี๋ยวตามเราไปดูว่า เราจะไป เล่นอะไรที่นี่กันบ้าง ตอนนี้มีพี่ๆเขา English Camp ค่ะ ลิฟต์ค่อนข้างเต็ม นี่เราก็นี่เห็นไหม สวนน้ำ สระน้ำ แล้วก็ชายหาด โอเค เรารอพ่อด้วย พ่อไปจอดรถ ที่นี่ที่จอดรถเยอะ แต่ว่าจอดกลางแจ้ง แล้วก็เดินไกลพอสมควรนะคะ ควร drop ของลงก่อน แล้วก็ รอกัน โอเค เดี๋ยวไปดูห้องกัน โอเคอะค่ะ ถ่ายแล้วค่ะ โอเคค่ะ โอ้โห ตัดภาพไม่ทัน
มา ไม่ไปแล้วสวนน้ำ
ไม่ไปสวนน้ำแล้วอันนี้ วิวข้างนอก อุ้ยเห็นทะเลด้วย อุ้ยสวยอะ
อุ้ยเตียงโดดสนุกมาก ถ้าโดดเตียงนี้ได้ไหมอ่ะ
ว้า ว นี่นะคะ เตียงเสริมของอิงบุญ อันนี้ก็อิงบุญ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำหน่อย พาไปดูห้องน้ำสิคะ
ถอดดูเหรอ
ค่ะ แกะเลย
ไฟก็จะออกเหลืองๆนะคะ
อ่าโอเคไหมคะ สะอาดสะอ้านดีไหมคะ อ่าเปิด เปิดอ่างน้ำหน่อย
มันมีกลิ่นหรือเปล่า
เปิดอ่าง อ่างน้ำหน่อยเป็นไงลูก
เจอแมลงสาบทำไง
เอาสิก็มาเปิดไปพร้อมกันเลย ฟู่มีไหมคะแมลงสาบ อ่า โอเค สะอาดดี
ได้กลิ่นได้กลิ่น
ประมาณนี้ค่ะ
มันได้กลิ่นแบบนี้
โอเค กลิ่นอะไรลูก ทางเดิน กำลังเดิน โอ้โห เอาไปค่ะ อืม ไปเลย ถอดแว่นด้วย ไปเล่นสไลเดอร์กัน เดี๋ยวแม่ลง ประมาณนี้นะคะ มีสไลเดอร์สูง หลายอันเลย คนก็ประมาณนี้ อันนี้พ่อลูกขึ้นไปแล้วนะคะ จะไปเล่นสีแดงกัน เรารอดู พ่อลงมาแล้ว ดูรอดูอิงบุญ ทำไมอิงบุญยังไม่มา รอดูอิงบุญยังไม่มา อิงบุญตัวเล็กอะค่ะ มันสไลด์ช้า พ่อชะโงกดู มายัง ยังไม่มานะคะ เอ้า ทำไมอิงบุญยังไม่มา มาแล้ว โอ้โห นี่ไม่ได้ใช้โหมด slow motion นะ อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะเล่นสีน้ำเงินให้ดูนะคะ ไป โกโก้ มาแล้ว
แล้วก็ยังไม่ได้กลับบ้านค่ะ
ครับ
ไก่สามารถ
มาแล้วพ่อมาแล้ว
ไก่สามารถว่ายน้ำได้ไหม มันว่ายน้ำไม่เป็นไง ไม่ใช่นกนะ ไม่ใช่นกนะที่ว่ายน้ำได้อะ
อิงบุญมาขึ้นบันไดเร็ว เดี๋ยวจะออกไปทะเลกัน ทางออกไปทะเลอยู่ตรงนี้นะคะ ทางออกบีชเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะสแตมป์มือ ปะ คุณพี่เขาสแตมป์อะไรคะ
เป็นเหมือนตาแต่ว่ามันละลายน้ำแล้วมัน
โอเค เอาอย่าไปโดน <laughs> เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้านะ โอเคนี่เราก็เดินไปทะเลกัน ดูรถด้วยค่ะ อุ้ยหอม โอ้มันเป็นหาดอย่างนี้ เออวอลเลย์บอลชายหาด เหยียบเหยียบเหยียบ เนี่ยระวังเปลือกหอย ไอ้บุญวิ่งไปเลย กดเลยได้ไหมอ่ะ เขย่าหน่อยลูกให้มันลง โชว์กับตู้เขาหน่อย อ่ะหนึ่ง เนี่ยมันทำอะไรคะ โหกินหมดเหรอลูก
สั่งมาได้เท่านี้
โอ้มันมาทีเดียวเลย โอ้ยกลิ่นดีเนาะ เออเดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วย เป็นไงคะอิงบุญบุฟเฟ่ที่นี่
อิ่ม
อิ่มมากอิงบุญกินไปกี่อย่างลูก มือก็ยังทำอยู่อีกอย่างหนึ่ง เจ็ดอย่างนะคะ มีทั้ง อาหารไทย อาหารฝรั่ง แล้วก็ ข้าวต้ม ขนมปังปิ้ง ขนมปังครบนะคะ เยอะมาก ตอนนี้สิบโมงแล้ว ใกล้จะใกล้ๆจะปิดรายอาหาร คนไม่มีแล้ว แต่อาหารก็ยังมีอยู่ โอเค เดี๋ยวเองบุญพาไปเล่นอะไรต่อคะ รถไฟ จะดูว่าไอ้บุญจะเล่นรถไฟฟุกฟิกหรือรถไฟเร็ว เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ พร้อมไหมคะเองบุญ <laughs> พร้อมไหมคะเองบุญ ไม่พร้อม ไหนคะฝากพี่ฝาก
โอเค
อ่ะ
อ่ะสามคน
เอาไปนั่งก่อนนะ
เรียบร้อยแล้ว เอ่อเด็กนั่งไหน
โอเค เดี๋ยวค่อยมา ดูบรรยากาศหลังจากนี้ เป็นไงคะอิงบุญขา ได้ยินเสียงแม่กรี๊ดไหมคะ ใช่แล้วมันเอียงอ่ะ มันเอียงด้วย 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 มันเหมือนจะหลุดขาลอยเลย
เออใช่มันเหมือนจะหลุดเลย
ตอนนี้พูดไม่เป็นภาษาแล้วนะคะ โอเคอ่ะไปตันไปปุ๊กปิ๊กกัน
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ตามบ้านเรามาเที่ยวนะคะ พัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทค่ะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ให้สำหรับ บ้านที่มีลูกๆเริ่มที่จะวัยรุ่นหรือเริ่มโตแล้วนะคะ มีทั้งสวนน้ำ มีทั้งสวนสนุกนะคะ แล้วก็ได้เจอทะเลด้วยค่ะ ทริปหน้าบ้านเราจะไปเที่ยวไหนอีก จะชวนทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ